นี่ครับแม่ท้องสองผสมวีโก้สองล้านของโชคเนรมิตฟาร์มนะ ผสมหนึ่งเดือนหนึ่งนะตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าเดือนแล้วใบหลอดครบนะครับแม่สูงร้อยห้าสิบบวกนะเป็นท้องที่สองนะสีแดงสวยๆนะครับ เป็นผสมวีโก้สองล้านนะของเสียตู โชคเนรมิตฟาร์มนะครับตัวนี้ เป็นลูกท้องอ่าเป็นตัวที่สองนะในท้องนะครับ ใครสนใจก็ คอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับตัวนี้เปิดอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับห้าหมื่นห้าพัน นี่ครับสวยๆแม่ท้องสองครับ นี่ครับเชื่องครับเลี้ยงง่าย สวยๆกันเลยนะครับ ใบหลอดครบนะครับ สนใจ ก็คอมเมนต์ ใต้คลิปไปเลยนะเดี๋ยวจะทักกลับไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ